รัสเซียได้เริ่มปฏิบัติการทางทหารอีกครั้งในรูปแบบเดิมที่พวกเขาเคยใช้มาแล้วหลายครั้งในอดีต การโจมตีครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นด้วยการระดมยิงจากปืนใหญ่และการสนับสนุนทางอากาศจากเครื่องบินรบ แต่ดูเหมือนว่ากลยุทธ์เดิมๆเหล่านั้นไม่ได้ผลอีกต่อไปเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วสนามรบ ควันไฟปกคลุมเต็มท้องฟ้า ขบวนรถถังของรัสเซียหลายคันถูกทำลายลงกลางสนามรบ และทหารจำนวนมากต้องล่าถอยกลับไปในแนวหลัง แหล่งข่าวจากแนวหน้าเปิดเผยว่ากองกำลังรัสเซียพยายามรุกเข้าไปในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ แต่กลับถูกตอบโต้ด้วยการยิงสวนอย่างหนักจากฝ่ายตรงข้าม ระบบป้องกันทางอากาศที่ติดตั้งไว้อย่างแน่นหนาทำให้เครื่องบินรบของรัสเซียหลายลำถูกสอยร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกำลังรบของมอสโก ประธานาธิบดีรัสเซียแสดงท่าทีเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่สถานการณ์ในสนามรบไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เขาพยายามกล่าวย้ำว่ารัสเซียจะไม่ถอยหลัง และจะดำเนินปฏิบัติการต่อไปแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากทั่วโลกกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าการบุกครั้งใหม่นี้จะจบลงอย่างไร และรัสเซียจะสามารถรับมือกับความสูญเสียได้หรือไม่ ด้านกองทัพฝ่ายตรงข้ามออกแถลงการยืนยันว่าพวกเขาสามารถทำลายขบวนรถรัสเซียได้หลายสิบคัน พร้อมยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่ต่อสู้ พวกเขากล่าวว่านี่คือหลักฐานว่ากลยุทธ์เก่าของรัสเซียไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกันภาพจากดาวเทียมและโดรนเผยให้เห็นเส้นทางการบุกของรัสเซียที่เต็มไปด้วยธงชาติรัสเซียเรียงรายตลอดแนว แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือร่องรอยขององค์การระเบิดและซากรถถังที่ถูกเผาไหม้จนเหลือแต่โครงเหล็ก นักวิเคราะห์ทางทหารระบุว่าการบุกครั้งนี้สะท้อนถึงการขาดการปรับตัวทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียที่ยังคงใช้วิธีการเดิมที่ล้าสมัย ในกรุงมอสโกสื่อของรัฐพยายามนำเสนอข่าวเชิงบวก โดยระบุว่ากองทัพกำลังบรรลุเป้าหมายทีละขั้นตอน แต่ในโลกออนไลน์กลับเต็มไปด้วยคลิปและภาพจากแนวหน้าที่แสดงให้เห็นถึงความเสียหายอย่างหนัก เสียงของประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงความจำเป็นของสงครามที่ยืดเยื้อมานานและทำให้เศรษฐกิจของประเทศตกต่ำลง ผู้เชี่ยวชาญบางรายกล่าวว่า รัสเซียกำลังเจอกับปัญหาภายในมากพออยู่แล้ว ทั้งแรงกดดันทางเศรษฐกิจการขาดกำลังพลที่มีประสบการณ์และขวัญกำลังใจของทหารที่ลดลง เมื่อรวมกับการคว่ำบาตรจากนานาชาติทำให้การเสริมกำลังและการจัดหายุทโธปกรณ์ใหม่เป็นไปได้ยากยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งของสมรภูมิเสียงระเบิดยังคงดังขึ้นไม่หยุด สะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ยังห่างไกลจากคำว่าสงบ แม้หลายฝ่ายจะเรียกร้องให้มีการเจรจาสันติภาพ แต่ทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมอ่อนข้อให้กัน การโจมตีและการตอบโต้ยังดำเนินต่อเนื่องในทุกวัน สิ่งที่เห็นได้ชัดคือรัสเซียไม่สามารถพึ่งพากลยุทธ์เดิมได้อีกต่อไป โลกได้เปลี่ยนไปแล้วเทคโนโลยีทางทหารของคู่ต่อสู้ล้ำหน้าขึ้น ระบบป้องกันทางอากาศและโดรนตรวจจับสมัยใหม่ทำให้การบุกแบบตรงๆกลายเป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อความสูญเสียมหาศาล ทุกครั้งที่พยายามบุกรัสเซียต้องแลกด้วยชีวิตของทหารและทรัพยากรที่มากขึ้นเรื่อยๆ ในสายตาของประชาคมโลกเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นสัญญาณว่าพลังของรัสเซียอาจไม่แข็งแกร่งเหมือนในอดีตอีกต่อไป ความเสียหายทางยุทธศาสตร์และภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นอาจส่งผลยาวนานต่ออนาคตของประเทศ ทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและความมั่นคงภายใน เมื่อควันไฟเริ่มจางลงสิ่งที่เหลืออยู่คือคำถามใหญ่ต่อไปว่า รัสเซียจะเดินต่อไปอย่างไรจะยังคงใช้เส้นทางเดิมที่เต็มไปด้วยความสูญเสีย หรือจะเริ่มมองหาทางออกใหม่ที่นำไปสู่สันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคนี้